โอ้โหปูดเลยไปเหยียบอีท่าไหนมาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณหมอต่อตอร์ปิโดจะช่วยคีบออกมาเองนะครับไม่รู้ว่าหมอต่อตอร์ปิโดจะไว้ใจได้หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคทายาก่อนนะครับนี่วืบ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 ทายานะครับให้วงกลมสีเขียวให้เต็มก่อนหลังจากนั้นเราก็ติดด้วยพลาสเตอร์ต่อตอร์ปิโดเอง
งั้นนี่คุณหมอต่อตอร์ปิโดช่วยวัดสายตาให้ฉันหน่อย
ได้เลยไว้ใจต่อตอร์ปิโดได้เลยนะครับตอนนี้ทำทุกอย่างนะครับ <laughs> ที่ทำไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอวัดสายตาก่อนนะอ่ะอันนี้น่าจะได้นะแล้วแว่นก็แตกโอเคเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะเปลี่ยนเลนส์ให้นะเป็นอันนี้ละกันอ่ะติดข้างขวากับข้างซ้ายนะเจ้าเด็กฝึกหัดต่อตอร์ปิโดช่วยหยิบเครื่องมือแพทย์ให้ฉันทีอ่าหยิบเครื่องมือแพทย์เหรออันนี้ใช่ไหมครับคุณหมอโอเคเราต้องหยิบตามรูปนะครับต่อไปเป็นกรรไกรอันนี้อ่าโอเคสบายมากเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์บอกว่าก็มันมีรูปดิพี่ต่อตอร์ปิโดก็ดูตามรูปได้ <laughs> โอ้เยี่ยมยอดเออคุณหมอช่วยฉันทีฉันไปเหยียบกับดักหมีได้เลยต้องงัดกับดักหมีออกไปก่อนนะครับโอ้โหไปโดนอีท่าไหนมาเนี่ยอ่ะขอสมานแผลก่อนนะฟืบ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 โอเคเรียบร้อยเอาถุงเท้าขึ้นนะครับโอเคฉันจะไปเดินป่าต่อเออเดี๋ยวนะ หาดูฉันสิฉันอุตส่าห์จะเป็นชาวล็อกแต่ตอนนี้มันล็อกคิ้วฉันไปแล้วโอ้โหแดงแจ๋เลยมาเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนนะชาวล็อกต้องอดทนวืบวืบโอเคเหลืออีกสองอันนะครับเราต้องเอาให้หลุดนะครับอ่ะหมดแล้วนะครับตอนนี้แล้วเราก็เอาตรงนี้ที่เกี่ยวไว้ดึงออกมาทีละนิดฟึบฟึบแล้วก็อันสุดท้ายแล้วก็ทายาให้เขานะครับชาวร็อกวึบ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 ดีเป็นไงอ่ะระหว่างนี้อย่าไปเจาะอะไรเพิ่มนะรักษาแผลก่อนอ่ะติดพลาสเตอร์ไว้ฉันจะไปเจาะคิ้วอีกข้างเออเดี๋ยวนะครับคนไข้โอ้โหชิลเลยเราไม่สามารถเอาอะไรที่มันเป็นเหล็กนะครับเข้าไปได้นะครับเอาออกให้หมดเลยนี่เข็มขัดเอาหูฟังออกด้วยแล้วก็แว่นตานะครับโอ้โหกำลังฟังแบ็คพิงอยู่เลยอะไรเนี่ยอ่ะยืดขาให้ตรงด้วยนะครับคนไข้โอ้โหกว่าจะทำได้นะครับโอเคอ่ะเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วเออฉันปวดท้องมากเลยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยอ่ะใจเย็นๆนะเดี๋ยวคุณหมอต่อตอร์ปิโดเนี่ยจะดูให้อ่ะขอทาให้ทั่วบริเวณท้องก่อนนะครับวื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 บโอเคเรียบร้อยแล้วจากนั้นเอาเครื่องสแกนมาตรวจดูตรงไหนเอ่ยเออเอ้ยเจอเจอเจอแล้วนี่ไงสีแดงอ่ะดีเจอต้นเหตุแล้วเออคุณหมอรีบเข้ามาแล้วไม่ไหวแล้วโอ้จะว่าสะดุดตตตตโอ้เฮ้ยเลือดเต็มมือเลยขอล้างมือก่อนวืบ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 เราต้องล้างมือให้สะอาดนะครับก่อนที่จะมาผ่าตัดคนไข้วืบทางนี้ฟึบฟึบฟึบล้าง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 ยังไม่สะอาดเลยเอาให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับตอนนี้ความสะอาดต้องเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถุงมือได้ดิพร้อมผ่าตัด
เงี้แฟนฉันเบี้ยวมากเลยช่วยดูให้หน่อยสิเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออเออนี่คุณหมอนะครับ <laughs> โอ้โห อ่ะเดี๋ยวคุณหมอดูให้นะครับโอ้โหฟันแบบว่าเกือบจะหลุดแน่มาเดี๋ยวต่อกลับเข้าให้เหมือนเดิมนะนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยไปเคี้ยวอะไรมา
ก็ฉันใช้ฟันยกเก้าอี้ไงล่ะ
โอ้โหนักผจญภัยในป่าโดนอีกแล้วนะครับตอนนี้นี่เม่นหรืออะไรเนี่ยหนามนะครับโอเคทาสเปรย์ก่อนนะครับวืบวืบวืบรักษาสมานแผลก่อนให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นติดพลาสเตอร์ขนาดใหญ่เลยเย้ขอบคุณเนอะอ่านี่คุณหมอดูผมให้ฉันหน่อยสิมีอะไรติดก็ไม่รู้โอ้โหเหาเต็มเต็มเลยนี่ไม่ได้สระผมมากี่วันเนี่ยโอ้โหโอ้ต้องเอาออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยอ่ะ โอ้เหานะครับเหาหรือเห็บเนี่ยไม่น่าจะใช่เห็บนะเห็บนั่นมัน <laughs> อีกแบบหนึ่งโอเครักษาเหาก่อนตรวจเจอสิบตัวนะครับแล้วก็เราก็ต้องหวีนะครับวืบวืบวืบหวีให้หมดนะครับสางออกชึบข้างบนด้วยตรงนี้นะครับโอ้โหดีนะผมไม่หลุด โอ้ขอบใจมากเออเจอเจอแบบคนไข้นั่งก่อนโอ้โหไปโดนแมลงอะไรมากัดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวฉีดสเปรย์นะครับกำจัดแมลงตัวนี้ไปก่อนนะครับโอ้โหเกาะแน่นหนึบเลยอย่างกะกาวแน่อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คีบออกนะครับมืบลงไปโอ้โหอย่างกับตะกแตนแน่แล้วก็สมานแผลนะครับแล้วก็ติดพลาสเตอร์ไว้ก่อนอ่ะพักฟื้นไว้ก่อนนะคนไข้ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันขอขอทางหน่อยครับคนไข้ไม่ไหวแล้วเก็บถังออกซิเจนก่อนวืบมีทางขวาทางลื่นด้วยระวังขวาออกซิเจนเก็บออกซิเจนให้หมดแล้วประตูเปิดอะไรกันนักหนาเนี่ย <laughs> เหมือนแกล้งกันชัดๆเลยเก็บถังออกซิเจนก่อนนะครับก่อนที่จะหมดโอ้โหมีเดินผ่านด้วยทำไมโรงพยาบาลต่อตอร์ปิโดช่างวุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ยแล้วคนทำความสะอาดไปไหนเนี่ยพื้นลื่นไปหมดแล้วโอเคใกล้จะถึงห้องแล้วเข้าไปเลยเรียบร้อยอามาตรวจสุขภาพใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจให้นะครับตอนนี้โรคหัวใจเป็นอะไรหรือเปล่าตึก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 โอเคไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวขอดูให้หมดเลยละกันไหนๆก็มาแล้วนะครับแพ็กเกจนี้คุณหมอต่อตอร์ปิโดจัดให้นะครับสี่แพ็กเกจเลยอ่ะดูเอาสุดท้ายนะครับเต็มสิบไหมโอ้โหสุขภาพดีสุดๆ
เฮ้วันนี้ฉันมาถอดเฟือก
เอาคนไข้นั่งก่อนเลยอ่ะเราต้องถอดเฟือกให้คนไข้นะครับเปิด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 ไถไปตามสีเขียวนะครับแล้วก็ทางนี้เฟิร์เจอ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 โอเคคนไข้ไม่ต้องกลัวนะต่อตอร์ปิโดเนี่ยชำนาญสุดๆนะครับไม่ได้ชำนาญการเป็นหมอรักษาคนไข้นะชำนาญเป็นหมอดู <laughs> ก็คือยืนดูอย่างเดียวนั่นเองโอเคขอตอกก่อนนะจึกจึกตอกตอกปุ๊บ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 โอเคเรียบร้อยโอ้คุณหมอช่วยดูเล็บเท้าให้ผมหน่อยโอ้โหต้องตัดออกแล้วนะเนี่ยปุ๊บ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 โอเคแล้วก็ตะไบออกชื้อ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 โอ้โหมันเน่าไปหมดแล้วนะเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ทาวืดชืดชืดอ่ะขอสมานแผลก่อนนะโอเคแล้วก็ไปพักฟื้นได้ เย่โอ้โหบอกแล้วไงว่าอย่าไปต่อยกับบัวขาวเนี่ยดูมึนเลยฟันหักเลย โอเคเดี๋ยวต่อตอร์ปิโดช่วยต่อฟันให้นะเอากลับคืนให้เหมือนเดิมปุ๊บอ่าแล้วก็เหลืออีกซีกเดียวเรียบร้อยหลังจากนั้นขอขัดซอกฟันหน่อยนะฟึบฟึบตรงนี้แล้วก็ข้างล่างฟึบแล้วอันนี้อ่าเดี๋ยวต่อตอร์ปิโดจะทำให้ฟันขาวจั๊วเลยวืบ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 แล้วก็ฝั่งขวาด้วยนี่เป็นยังไงล่ะฉันไม่ต่อยกับบัวขาวแล้วบนหัวของฉันเอาออกได้หรือยังอ่ะเอาออกได้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยๆแกะพลาสเตอร์ออกนะอ่ะฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยหลังจากนั้นขอสมานแผลก่อนเดี๋ยวจะปลูกผมให้นะวืบวืบวืบปลูกผมภายในวันเดียวเท่านั้นของต่อตอร์ปิโดพิเศษเลย โอ้โหดูนี่ครับนี่คือการปลูกนะครับหมุนหมุนวืบหมุนนี่เอาทรงอะไรครับคุณลูกค้าเออขอแบบเหมือนแบมแบมเลยได้ไหม อ๋อต่อไปนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเป็นหมอจริงไปเนี่ย <laughs> เออไปตามสีเหรอโอเคเราลากไปตามสีอยู่นะครับตอนนี้เปิบสีชมพูแล้วก็สีส้มนะครับมาดูกันว่าร่างกายแข็งแรงไหมถือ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 สุขภาพดีมากอ่ะมาดูคนไข้รายต่อไปนะอ้าปากหน่อยสิโอ้โห ต้องใช้เลเซอร์กำจัดแล้วเวิร์บเวิร์บเวิร์บนี่กำจัดนะครับเชื้อโรคนี่โอ้โหสีเขียวนะครับฝั่งขวานะครับโอ้โหดูไปดูมาเหมือนคริสตัลเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหร้องเพลงได้แล้วโอ้โหวันนี้คนไข้เยอะมากๆอันนี้กำจัดขี้หูออกก่อนนะครับโอ้โหเป็นก้อนเลยเดี๋ยวนะคนไข้ไปทำอะไรมาเนี่ยโอ้ไม่ปัดหูเลยเหรอปึ๊บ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 โอเคไม่เป็นไรนะครับต่อตอร์ปิโดจัดให้นะครับอือปืดจืดจืดเอาออกให้หมดนะครับจะได้สะอาดมาฉันขอดูเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรก่อนนะฟึบโอ้โหแบคทีเรียเต็มเลยต้องกำจัดนะว่าอันนี้กำจัดได้หรือเปล่าอันนี้ก็กำจัดนะครับกำจัดออกให้หมดโอ้ดูไปดูมานี่อย่างกับสัตว์ประหลาดแด่สัตว์ประหลาดจากดาวอังคารหรือเปล่าเนี่ยโอ้อันนี้โดนัทโดนัทสัตว์ประหลาดนะครับกำจัดเรียบร้อยนะครับอันสุดท้ายเดี๋ยวนะมีบอสด้วยเหรอ <laughs> เหมือนตีบอส เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยทุกคนอ่ะคนไข้เชิญนั่งเลยครับโอ้โหตุ่มสามตุ่มแน่มาเดี๋ยวเรามาบีบออกนะครับตืบเรียบร้อยนะครับตุ่มหนึ่งอ่าตุ่มที่สองนะครับเรียบร้อยบีบออกตุ่มที่สามนะครับบีบออกเรียบร้อยต่อไปสมานแผลนะครับทายาก่อนวืบอ่าแล้วก็แปะยาอันนี้ฟืบแล้วก็แปะยาอันที่สามนะครับโอ้โหคนไข้ไม่เจ็บเลยแสดงว่าต่อตอร์ปิโดมือเบามากๆมาฉันไม่อยากได้รอยสักอันนี้แล้วอ๋อได้เลยต่อตอร์ปิโดจัดให้นะครับขอพ่นสเปรย์ก่อนละกันฟึบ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 แล้วก็เช็ดนะครับอึบอึบอึบนี่ยังเอาตัวอักษรออกไม่ได้นะครับอันนี้แค่ทำความสะอาดแล้วก็สมานแผลก่อนนะครับหลังจากนั้นยิงเลเซอร์ความแรงสูงฟึบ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 นี่เป็นไง ออกหมดจดนะครับโอ้โห เป็นอะไรเนี่ยอยากเปลี่ยนรอยสักใหม่แล้วเนี่ยฉันอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปมังกรแทนอ่ะอ่ะคนไข้คนนี้บาดเจ็บที่ไหนเอ่ยเอ็กซเรย์ไว้ก่อนนะครับวืบตรงนี้อ๋ออ๋อด้านล่างนี่ไงกระดูกหักนะครับโอเคเออฉันเตะบอลมาแล้วข้อเท้าพลิกอะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไม้เท้าไปก่อนนะพยายามอย่าใช้ขาข้างนี้เยอะละกันนะครับ อ๋อนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อทดสอบต่อตอร์ปิโดใช่ไหมว่าจะสอบผ่านหรือเปล่าอันนี้คือการจำลองนะครับอ่ะเอ็นเอียงไปทางนี้ปึ๊บอ่ะให้ได้ตามรูปนะครับดูซิว่าได้ไหมปรับเบาะขึ้นมานะครับเย้ไปเลย